ไข่ไก่อารมณ์ดี
เก็บไข่ไก่อารมณ์ดีเหรอ
ไข่ไก่เลี้ยงออร์แกนิกไงปล่อยธรรมชาติ
อ๋อไข่ไก่ออร์แกนิก
ใช่
ดูบ้านมันแม่เป็นตะแพงแท้ โอดปอดอยู่
เนี่ยไข่หลายผมเด้เถอะ
ไข่ดีบ่
ไข่ดีดิ
ไข่ดีไข่เยอะ
ไข่ออร์แกนิก
ไข่ไก่อารมณ์ดี เฮ้ยไปรอข้างนอกไป ขอเก็บไข่ก่อน ไปรอข้างนอกไปรอข้างนอก ดูสิ โอ้เงื่อนนี่ก็ได้หลายเนาะมึงเนี่ย
เนี่ย หลังเดียว
หลังเดียว
เนี่ย
นี่ก็หลังหนึ่ง มันคิดว่าจะเอาอาหารมาให้มันกินนะ
เวลา4:30เวลามันอ่ะ
เวลาอาหารมันบอก
ใช่ ต้องให้ตรงเวลานะตามเวลาของมันเลย ไก่ออร์แกนิก
อารมณ์สุนทรี อันนี้ว่าได้เลี้ยงหัวอาหารมัน
ก็มีบ้างนิดหน่อยที่เสริม
มันหมดรุ่นมันหรือยังนี่แม่มันนี่
ยังเลย
อ๋อ
ก็เป็นไก่สาวอยู่
มันมีระยะเวลามันบ่
น่าจะ2 ปีนะ
2 ปีเหรอ อุ้ยเยอะ ว้าวดูดิดูดิ เฮ้ย เอาดิเนี่ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ใครเยอะ
นี่
นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้ น่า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  อืม เยอะเยอะเยอะ ก็สนุกดีเนาะเก็บไข่
ดู
เก็บทุกวันวันละตะกร้า
วันละหนึ่งตะกร้า
อืม
เยอะมาก
อืม วันละตะกร้าตะกร้า
โอ้ กอง
อืม อืม เบิ่งพุ่นน่ะ มันอยากกินอาหาร
<laughs> ยังถึงเวลา
ใจเย็นๆนะไก่อารมณ์ดี ใจเย็นๆ ป๊าดได้ตะกร้าหนึ่งอะโลด
อ่า เยอะเนาะ
เออ
เยอะมากอ่ะ
โอ้ย วันนี้ได้เยอะเลย ว้าว
ไข่ไก่ออร์แกนิกกินผักใบเขียว
กินผักใบเขียว มีแหน มีสาหร่ายแดง
มีแหนแดง
สาหร่ายแดงมะละกอ
ผักบุ้งแล้วก็หญ้าหวาน
ยังเกาะ
หญ้าหวาน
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 หญ้าหวานก็กินบ่
ใช่
อ๋อไป
มีฟองใหญ่
อันนี้ลูกใหญ่ เออ นี่ดูดิ
ไข่แฝด
ไข่แฝดเหรอ
ใช่
อ๋อ เออ มันก็แดงดีเด้
แดงถ้ากินแบบผักใบเขียวมันก็จะแดง
เออ
ทำให้ไข่แดง
อืม ไข่ไก่ออร์แกนิก